เรากลับมาแบบ Grow a Garden ต่อทุกคนคลิปแล้วนะคือเราต้องการสุ่มกล่องไอ้เจ้าสเปาไปใช่ไหมคลิปแล้วคือเราได้40เซนมาแล้วก็45กับ 0.5 มาใช่ไหมเดี๋ยววันนี้พี่ปลูก 0.5 ก่อนแล้วกันส่วนโพไซดอนกับเจ้ากิมรูทพี่ว่าเดี๋ยวค่อยไว้ปลูกคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ขอปลูกไอ้เจ้า Princess ก่อนถ้าจำชื่อผิดเหมือนจะคล้ายกับต้นถั่วไหมแต่ว่ามันมีหนามนะใช่ไหมมีหนาม อย่างนี้ต้องจัดของมีหนามมือของชอบของพี่เลยน้องๆ Princess ดอกต้น Princess หนึ่ง เดี๋ยวไอ้บัวมันซ้ำนี่ดิพี่คิดว่าเดี๋ยวต้องไปหาวิธีทำให้มันผลใหญ่กว่านี้ก่อนคือจริงๆเมื่อวานนะพี่ได้ทำการซื้อไอ้เจ้า mooncat เพิ่มอีกประมาณ6ตัวทุกคนตอนนี้ mooncat ของพี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดประมาณ7ตัว1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวพี่จะพยายามให้เลเวลมันอยู่ใกล้เคียงกันเพราะว่าพอเลเวลมันอยู่ห่างกันเกินไปคือระยะเวลาในการนอนคือมันจะไม่เท่ากันทุกคนบางตัวนอนเร็วบางตัวนอนช้าอาจจะแบบมันอาจจะไม่ทันการอะไรเงี้ยส่วนตัวพี่นะแต่ว่าต้นนี้มีหนามใช่ไหมมีหนามอย่างงี้ก็ง่ายเลยเอาเจ้าเม่นออกมาก่อนน้องเม่นอยู่ไหนครับถ้าสมมติเราน้องเม่นคู่กับไอ้เจ้า กับเจ้า mooncat น่าจะคู่นี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะเอาเจ้าลิง1ตัวเดี๋ยว mooncat เอามาแค่1อ่ะ mooncat พี่ขอเป็น golden ละกัน golden เดี๋ยววางไอ้เจ้าหนามก่อนนะอ่ะหนาม blood moon หนึ่งอ่ะตัวนี้ด้วยเอาวางเข้าไปอีกอ่ะเท่าไหร่ละ6 7 8อ่ะอีก2ตัวพอดีอ่ะไทรเซราทอป1แล้วก็เจ้า mooncat 1 1ตัวโอเคครบเรียบร้อยเดี๋ยวพี่เอาเจ้าเม่นออกแล้วกัน1ตัวเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะทำให้ไอ้ขนาดของเจ้า mooncat เนี่ยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมสักนิดหนึ่งอ่ะเอาเจ้านี่มาเจ้าลิงคือเหมือนเวลาเราวางเจ้าลิงไปคือเหมือนมันจะเพิ่มไอ้นี่2ไอ้นี่แบบเพิ่มแยะเป็น 1.90 และประเด็นคือพี่ก็มีแค่2ตัวไงเอ้ยแต่ว่ารหัสรองอีกรหัสหนึ่งที่เอาไว้เก็บสัตว์เลี้ยงมันน่าจะมีอยู่มั้งเดี๋ยวไปหาเพิ่มแล้วกันมันจะกลายเป็นคูณ2นะแถมพี่มี passive ของ golden อีกอะเอาเรื่องอยู่เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราเคลียร์ของ อ่ะปลูกเจ้าต้น Princess มาก่อนครับ1ต้นเดี๋ยวสปริงเกอร์เจ้า master มาทุกคนก้อนรีดเดี๋ยวเก็บไปเลย harvest ไม่จำเป็นหรอกมั้งเอาแค่นี้พอตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับขอแค่ชนให้ต้นมันโตก็พอแล้ว water เลยแล้วกันนะรดน้ำไปหน่อยตอนนี้ก็หน้าฝนนะโตเร็วขึ้น50เท่าจริงปะ <laughs> ไม่เห็นรากเลยเฮ้ยต้นใหญ่อยู่นะถือว่าต้นใหญ่อยู่รดน้ำไป 6% 7% โอเคเริ่มงอกหัวละเอ้ยแต่ว่าขนาดนี้มัน24แล้วมันยังมันยังอยู่ในดินอยู่เลยอะมันงอกหัวออกมามันคงจะไม่แบบเล็กกระตีเดียวนะแต่ว่าแผ่นมันใหญ่นะทุกคนรดน้ำไปรดน้ำไทยจะท็อปเหลืออะไรละเหลือ45วิอ่ะน่าชนได้อยู่อ่ะ5วิชนมาลูกพ่อเอาให้มันโตเร็วๆหน่อยเฮ้ยแต่ถ้าไป mooncat มันนอนไปดิ ชนต้นนู้นต้นนี้มาต้นนี้ อ่ะ ชนปุ๊บใหญ่ปั๊บไหมเอาจะฮะ63อ้าวบันไลแล้วโตช้าเหรอนี่เดี๋ยวเป็นนะทุกคนพี่ขออนุญาตรดน้ำอะไรให้มันเต็มก่อนกันให้มันโตเต็มที่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทีทุกคนตอนนี้มันโตไป มันโตเต็มร้อยแล้วนะแต่ว่าเป็นการโตที่ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่วะมันเป็นพุ่มดอกไม้ได้ยังไงเนี่ยตอนนี้ไทยสอบเหลือ2 นาที เดี๋ยวไปต้องย้ายก่อนมันเป็นพุ่มดอกไม้เหรอพี่ว่ามันเล็กเกินไปนะสำหรับพี่ เดี๋ยวรอให้ไทยสอบเหลือประมาณสักไอ้1 นาทีก่อน1 นาทีอ่ะเดี๋ยวเก็บ Mooncat มา50 วิอ่ะวางไปเลยครับอันนี้57อันนี้คือ49ห่างกัน7 วิมา ขอแบบผลใหญ่ๆนะโอเคไหมมันคือต้นอะไรอะโทนถ้าเป็นในชีวิตจริงคือมันควรจะเป็นต้นถั่วปะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ะเพราะว่ามันก็ไม่มีอยู่ในพจนานุกรมพี่เลยสิ เท่าไหร่ครับ14 วิท้ายทดสอบ19 วิ มานอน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 อย่านอนข้างนอกนะเตะนะบอกไว้ก่อน5 วิ1 0อ่ะ ready แล้วก็วาง master 1ต้นใหญ่เบิ่มโอ้ สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเนี่ย เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Grow a Garden นะ และยังมีสินค้าจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย วู้ โตแล้วปะยังไม่โตโรนมันคือต้นถั่ว หรือว่าต้องชนอีกรอบหนึ่งคือเหมือนหัวมันจะออกมาแล้วแต่ว่าต้นยังไม่ออกมาผลอยู่ข้างล่างปะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนโอ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะแล้วประเด็นคือเก็บไม่ได้อะทำไมมันต้องออกแบบมาให้มันเก็บไม่ได้ตลอดเลยวะเดี๋ยวย้ายผลโบซัมมาไว้ตรงนี้แล้วกันต้องรอให้มันชนอีกสักรอบหนึ่งอะตอนนี้คือเหมือนจะยังโตไม่เต็มที่แฮะเดี๋ยวทำไมมันยืดออกไปขนาดนั้นแล้วอะแป๊บนึงนะแล้วมันจะสุดตอนไหนเนี่ยโอเคโอ้นี่ทุกคนเรียบร้อยนี่คือตัวเต็มที่แล้วโอ้โห <laughs> ไม่ใหญ่กับต้นมะยลาก <laughs> โอ้แล้วกิ่งโคตรยาวยาวมากอ่ะ แล้วตอนนี้ไทรเซราทอปเหลือ1 นาทีแป๊บนึงนะเก็บ Mooncat มาก่อนแล้วก็อ่ะวางไปเดี๋ยวเก็บนี่มาเดี๋ยวเราปลูกใหม่ทุกคนพี่ว่ามันยังพอใช้ได้อยู่วางปุ๊บ สปริงเกอร์ master ซักอ่ะอีกสักอันหนึ่งใหญ่ไหมใหญ่เหมือนเดิมไหม หรือใหญ่กว่าเดิม เฮ้ยโอ้ golden โอ้ แล้วก็รดน้ำไปทุกคน ให้มันโตเร็วเฮ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะผลเนี่ยไม่เป็นไรแล้วมันราคาอะไรราคาเท่าไหร่ครับถามราคาหน่อยฟืบโอ้โห6 ล้านเลยเฮ้ยยังไม่ติดเป็นโกอ่ะถ้าติดเป็นโกนี่มันจะขนาดไหนกันเชียววะไม่เป็น10 ล้านเลยทุกคนอ่ะประมาณนี้ทุกคนกันก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้ฮะ